พึงพากันตั้งใจ นึกถึงชีวิตของตน ชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของแน่นอน อย่าพากันประมาท ก่อนตาย เราจะได้ทำที่พึ่งให้แก่เรา เต็มที่ ที่พึ่งทางใจ ที่พึ่งทางกายมีอยู่แล้ว ที่พึ่งทางใจสำคัญมาก เพราะว่าจิตหรือใจดวงนี้นะ มันจะไม่ สูญหายไปเหมือนกับร่างกาย เมื่อยังละกิเลสไม่หมดตราบใด มันทำกรรมมันใดไว้ ก็จะต้องมีกรรมนั้นนำไป เกิดในภพน้อยภพใหญ่ ไม่ไม่รู้จักจบจากสิ้น การ เกิดบ่อยๆย่อมเป็นทุกข์ พระพุทธศาสดาทรงตรัสไว้ว่าทุกขาชาติปุนัปปุนัง การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ควรพากันพิจารณาให้เห็นทุกข์ ภายในสงสารนี้ มันจึงจะมีแก่ใจ ในการ ทำที่พึ่งให้แก่ตน ผู้ใดไม่เหมือนมัน ไม่มานึกถึงความทุกข์ ไปติดอยู่ในความสุขชั่วคราว เพลิดเพลิน ร่าเริงบันเทิงอยู่ในความสุขชั่วคราว นั่นก็หาโอกาสที่ จะสร้างบุญกุศล กราบไหว้นอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยเอาเป็นที่พึ่งของตนได้ยาก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ เมื่อใจน้อมไปทางโลกสงสาร แล้วอย่างนี้มันก็ต้อง ห่างจากในทางธรรม มันเป็นงั้น ถ้าผู้ใดมาพิจารณาเห็นว่า โลกนี้ไม่น่าห่วง ไม่น่าหวง ไม่น่ายึดถือเพราะยึดถือได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้อาศัยโลกนี้ไป นมนานอะไร ไม่ถึงร้อยปีซ้ำ ก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้ว ผู้ใดคิดเห็นอย่างนี้แล้ว ก็เห็นแต่ จิตดวงเดียวนี่แหละ เมื่อสั่งสมบุญกุศล บุญกุศลนี่ก็จะ อำนวยผลให้จิตดวงนี้เป็นสุข ในภพที่เกิดในชาติที่เกิดนั่นนั่น ถ้าสร้างบุญกุศลให้เต็มแล้วเมื่อใด ก็เข้าสู่นิพพานเมื่อนั้น ก็เป็นอันว่าสิ้นทุกข์สิ้นยาก โดยประการทั้งปวงไปเลย ดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ควรพากันใส่ใจ ต่อบุญต่อคุณ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะบุญคุณนี่ จะติดสอยห้อยตามเราไปทุกแห่งทุกหน จะอำนวยความสุขให้ไปจนกว่าจะหมดเขต แห่งบุญกุศลนั้นนั้น ส่วนคุณนั้น เมื่อเรา เลื่อมใส นับถืออยู่ตราบใดแล้ว ไม่มีเสื่อม ย่อมเป็นที่พึ่งทางจิตใจอยู่อย่างนั้นแหละ ส่วนบุญกุศลนี่ เมื่อมันให้ผลไป แล้ว มันมันหมดลงเมื่อมันหมดเขตของมันแล้ว มันก็หมดลงไปได้ แต่ว่ารากเหง้าของบุญกุศลยังอยู่อย่างที่ เคยแสดงให้ฟังมาแล้ว คือความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง อันนี้ท่านเรียกว่ารากเหง้าของบุญกุศล หมายความว่าใจนั่นแหละไม่โลภไม่โกรธไม่หลง รากเหง้าของบุญกุศลก็อยู่ที่ใจนั่นเอง เมื่อใจไม่รู้อำนาจแก่ความโลภความโกรธความหลงแล้ว มันก็เป็นใจที่เยือกเย็นและเบิกบานผ่องใส ใจหนักแน่น ไม่หลงไหลไม่หวั่นไหวไปตามทางที่ผิด ทางใดเป็นทางผิดที่พระพุทธเจ้า ทรงสอนไว้ เราศึกษารู้เข้าใจแล้วก็เว้น ไม่เดินตามทางที่ผิดนั้น นั่นคนเรานี่นะ มันชอบไปทางผิด เนื่องจากความไม่รู้ เมื่อมีผู้อื่นมาชักชวน ก็เห็นดีเห็นชอบไปตามเขา เพราะค่าที่ว่าตนเอง ลดตัวเองลงต่ำ ถือว่าตนไม่มีความรู้ เห็นผู้อื่นเขาพูดเก่งๆเข้าไปก็นึก เข้าใจว่าเขามีความรู้สูงกว่าเราหรอเขาต้องรู้ดี เราต้องเชื่อ มันไปอย่างนี้คนเรานั่นนะ เหตุที่จะหลงไหลไปในทางที่ผิด ก็เพราะเพราะเหตุว่าไปคบกับคนเห็นผิด เป็นชอบนั่นเอง ข้าที่ตนก็ไม่มีปัญญา ไม่ได้สดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ามัวเมาแต่ประมาท อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ เหตุนั้น จึงได้หลงเห็นผิดเป็นชอบไป เมื่อเมื่อหลงเห็นผิดเป็นชอบแล้วมันก็นานกว่าจะพ้นทุกข์ได้ เพราะคนเราถ้าเห็นผิดเป็นชอบไปแล้วมันไปทำบาป เรื่องมันนะ ไปทำบาปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อน อย่างเช่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบวงสรวงบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหมดนี้นะ มันก็ทำให้สัตว์เหล่านั้นเดือดร้อนนะ ใครเกิดมาแล้วก็ไม่อยากตาย แต่มันมีอำนาจน้อยมันจำเป็นมันก็ต้องได้ก้มหน้าตายไป เพราะมนุษย์มีอำนาจเหนือกว่า เช่นนั้นแล้วมันจะเป็นทางพ้นทุกข์ได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละต้องพิจารณาดูให้ดี ไอ้ทางที่ถูกต้องนะ บรรดาสัตว์โลกทั้งหลายที่คล้องอยู่ในโลกนี้ มันก็ต้องการพ้นทุกข์เหมือนกัน กับเรานี่แหละ ทางที่จะช่วยเหลือเขา เหล่านั้นได้เราเป็นมนุษย์นะ เราก็ทำบุญทำทานการกุศลต่างๆให้เกิดมีขึ้นในใจแล้วเราก็อุทิศ น้ำใจอันประกอบไปด้วยบุญกุศล นั้น ให้แก่สัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู ก็ไม่ลำเอียง ขออุทิศให้หมดนั่นแหละถ้า ใครอยู่ในฐานะที่จะ ได้รับอนุโมทนา ส่วนบุญกุศลนี่ก็ขอให้ได้รับอนุโมทนา แล้วให้พ้นทุกข์ถึงสุขเกษมสาร อย่ามีเวรมีภัยอย่าอาฆาตจองเวรกันต่อไป นี่ทางที่ดีแล้ว เราทำบุญกุศลและอุทิศไปให้อย่างนี้แหละ มันถึงเป็นประโยชน์โยชน์แก่ ผู้วายชนไปสู่โลกหน้า ผู้ยังคล้องอยู่ในโลกนี้ คนไม่เข้าใจอย่างนี้ นึกว่าสิ่งที่คล้องอยู่ในโลกนี้เป็นผู้วิเศษ สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่เล่ากันสืบๆมาว่ามี อย่างนี้แล้วก็เชื่อไป นึกว่าสิ่งที่มีฤทธิ์มีเดชอันนั้นนะ ถ้าเราไม่พินบพินอบ ไม่นอบน้อม ไม่บนบานศาลกล่าวแล้วเขาจะมา เบียดเบียนเอา เลยเกิดความหวาดกลัวขึ้นมา สาเหตุมูลเหตุที่บุคคลเราจะได้ หลงไหลไปนับถือผิดๆไปอย่างนั้นนะ แท้ที่จริงแล้วการบวงสรวงไม่มีประโยชน์อะไร แก่ ผู้วายชนไปสู่โลกหน้า แม้จะมีจิตวิญญาณ คล้องค้างอยู่ใน โลกสงสารอันนี้ก็ตามนะ มัน เพราะว่าพวกภูตผีปีศาจเทวดาอะไรมันก็ไม่ไม่ ไม่รับประทานอาหารของมนุษย์ รับประทานไม่ได้ มันคนละชั้นกัน ต่างคนต่างก็ได้เสวยผล บุญผลกรรมผลบาปกรรมแห่งตนที่ตนทำเอามาเอาไปตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์นี้ นั่นแหละขอให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่า เขาไม่มีอาหารกินนะเขาก็มีอยู่ แต่มันกรรมเขาตกแต่งให้ ถ้าพวกเปรตอย่างนี้ก็มีแต่อาหารเร็วๆท่านกล่าวไว้ในตำรา พวก อสุรกายก็เหมือนกันเนี่ย เป็นงั้นพวกสัตว์นรก ยิ่งไม่มีอาหารจะกินซ้ำเลย มีแต่น้ำร้อนน้ำร้อนลวกไฟเผา ตายแล้วพอเกิดขึ้นมาใหม่อีก อยู่อย่างนั้นแหละ ไอ้บาปกรรมนั่นแหละเป็นอาหารของสัตว์ทั้งหลายนะ มันเป็นอย่างนี้ ต้องพิจารณาให้มันเข้าใจ ด้วยปัญญาของตนโดยแจ่มแจ้ง เมื่อผู้ใดพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ก็ชื่อว่าเป็นผู้ดำเนินตามทาง ที่พระศาสดาทรงแสดงไว้ ข้อที่ว่า เมื่อญาติผู้ใดผู้หนึ่ง วายชนไปสู่โลกหน้านั้นนะ ผู้อยู่เบื้องหลังไม่ควรเศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้รำไร จนเกินไป เพราะไม่มีประโยชน์อะไร การร้องไห้รำไรหาผู้ตายไป ทางที่มีประโยชน์ ที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ตายได้ ก็ทำบุญถวายทาน แด่ท่านผู้ มีศีลอันบริสุทธิ์ มีความเห็นในธรรมอันถูกต้องตรงไปตรงมา อย่างนี้แหละ ได้ทำบุญถวายทานแก่ท่าน ผู้ทรงศีลทรงธรรม อันบริสุทธิ์เช่นว่านี้นะ บุญกุศลก็แรง อุทิศส่วนกุศลนั้นไปให้ แก่สรรพสัตว์โลกทั้งหลายดังกล่าวมานั้น ก็ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้วายชนไป แล้วก็เป็นการตอบบุญแทนคุณ ท่านผู้บังเกิดเกล้าเช่นมารดาบิดา หรือผู้มีอุปการะคุณอื่นๆ เช่นครูบาอาจารย์ และเจ้านาย ผู้รักษาปกปักรักษาประเทศชาติบ้านเมือง ให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีศัตรูมารุกราน ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่น เจ้านายนี่ก็ถือว่ามีคุณต่อประชาราษฎร ไม่ใช่น้อย เราต้องนึกถึงท่านผู้มีอุปการะคุณเสียก่อน เมื่อมองเห็น อ๋อท่านเหล่านั้นท่านผู้นั้นเป็น ผู้มีอุปการะคุณแก่เรา อย่างนั้นอย่างนั้น แล้ววันนี้เราขออุทิศส่วนบุญกุศลอันนี้ ให้แก่ท่าน ทั้งหลายที่กล่าวนามมานั้น เมื่อท่าน ไปตกทุกข์ได้ ยากลำบากอยู่ที่ไหน ก็ขออำนาจบุญกุศลอันนี้จงดลบันดาล ให้ผ่านท่านพ้นจากทุกข์ให้ถึงซึ่งความสุขตามคติวิสัย ของตนของตนเถิด เรานึกคิดอุทิศส่วนกุศลที่ทำมาแล้วนั้นให้ อย่างนี้แหละจึงชื่อว่าเป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและทั้งแก่ ผู้อื่น ดังกล่าวมานั้น เป็นประโยชน์แก่ตนเพราะว่าตนปรารภ ถึงเรื่องท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็คิดอยากจะทำบุญอุทิศให้ ก็ไม่ใช่ว่าได้ตั้งแต่ผู้ อนุโมทนาส่วนบุญเท่านั้น ไอ้ผู้ที่ทำมันก็ได้อยู่ ทำไมจะไม่ได้เพราะ เจตนาเป็นกุศลแล้ว เจตนาหังปุญญังวดามิ เราตถาคตกล่าวว่า เจตนาดีนั่นแลเป็นตัวบุญนี่ เมื่อจิตดีใจดีใจคิดไปทางบุญทางกุศล แล้วความคิดอันนั้นเป็นตัวบุญนะเกิดขึ้นในความรู้สึก คือดวงจิตอันนั้น ดังนั้นแหละ แต่ขอให้พากันเข้าใจไว้ ว่าการอุทิศส่วนบุญกุศลไปนี่มันไม่หมด ไม่สิ้นหรอก เหมือนอย่างน้ำมันออกบ่อ เมื่อมันบ่อนั้นมันมีสายน้ำใหญ่อยู่แล้ว มันก็ออกเรื่อยตักเอามาเท่าไรตักเอามาใช้มาสอย เท่าไรมันก็ออกมาเท่าเก่าอยู่อย่างนั้น เป็นเสียแต่นานไปนานไปแล้วมันอาจหมดได้สายน้ำนี่นะ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ ไอ้บุญกุศลที่ เราทำแล้วอุทิศไปให้แก่ท่านผู้มีพระคุณหรือ ผู้ที่เป็นมิตรเป็นศัตรูก็ตามแหละ ผู้ใดได้รับอนุโมทนาแล้วเขาก็เสวย ผลบุญอันนั้นไปตาม กำลังของบุญที่ ได้รับอนุโมทนานั้นจะพึ่งอำนวยให้ ได้เท่าไรบุญนั้นหมดไปแล้วความสุขอันนั้นก็หมดไปตามกัน มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มันเนื่องอยู่ด้วยบุญกรรมบาปกรรม ดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อผู้ใดยังรู้ตัวว่า ตนจะต้องได้เกิดอีกอยู่เพราะละกิเลสยังไม่หมด เช่นนี้ก็อย่าพากันประมาท ให้รีบเร่งประกอบกุศลคุณงามความดี ไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ให้อย่างนี้แล้วก็นับว่าผู้นั้นน่ะ เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต อัตภาพที่ตนได้มาด้วยบุญกุศลตกแต่งให้ บุญกุศลตกแต่งให้จึงได้มาเกิดเป็นคน ขอให้เข้าใจ ถ้าบาปตกแต่งให้ มันไม่ได้มาเกิดเป็นคนไปเป็นสัตว์นรกไปเป็นเปรต ไปเป็นอสุรกายหรือไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดใน ภูมิทั้งสี่นี้แหละภูมิใดภูมิหนึ่ง ถ้าผู้มีบาปมากกว่าบุญนะ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดมี บุญมากกว่าบาป ก็มาเสวยผลของบุญซะก่อน ถ้าไม่ไปเป็นเทวดาก็เกิดมาเป็นมนุษย์ บุญกุศลอันนั้นอำนวยผลให้ ไอ้บางทีมันก็อำนวยผลให้จนตลอดชีวิตเมื่อบุญมันหลาย บาปที่ทำมานั้นมันไม่มีโอกาส มันก็ยังให้ผลไม่ได้ที่ท่านเรียกว่าอปราปรเวทนิยกรรม แปลว่ากรรมให้ ผลข้ามภพข้ามชาติ อย่างนี้ ต่อเมื่อบุญที่อำนวยผลให้มันหมดลงเมื่อใด บาปนั้นมันก็อำนวยอำนวยผลให้เมื่อนั้น ให้เข้าใจ อย่าไปนึกว่า บาปที่ตนทำมานั้นมันหมดไปแล้ว มันจะไม่ตามไปให้ผลอีกต่อไป ถ้าตนนั้น ไม่ ยอมสารภาพว่าตนทำบาปจริง ไม่ได้อธิษฐานใจละเว้นจริงๆ เช่นนี้บาปนั้น มันย่อมติดตามไปแม้น้อยหนึ่งมันก็ติดตามไป ไอ้ที่บาปมันไม่ติดตามสนองคนได้นั่น เนื่องจากว่า เป็นผู้รู้ว่าตนได้ทำบาปอย่างนั้นจริงและยอมสารภาพ ผิดแล้วตั้งจิตอธิษฐานไม่ทำมันต่อไปอีก และตั้งหน้าทำแต่บุญกุศลฝึกฝนจิตใจให้สูงส่งขึ้นไป ไม่ให้ อกุศลวิตกต่างๆบังเกิดขึ้นในใจ ให้แต่กุศลวิตกเท่านั้นบังเกิดขึ้น หมายความว่าเราคิดนึก ไปแต่ทางบุญทางกุศลเท่านั้นทางบาปไม่คิดไป ให้บุคคลมาพยายามบำเพ็ญทางจิตใจ สอนใจของตน ให้ชื่นชมยินดีในบุญในคุณ แล้วสั่งสมไม่เกิดให้มีขึ้นในตนเสมอไป ไอ้อย่างนี้ละบาปที่เป็นละหุกรรมกรรมเบานั้นจะติดตามไม่ทัน จะเป็นอโหสิกรรมไปได้ นี่ต้องให้เข้าใจนะวิธีละบาปอ่ะ ถ้าละไม่ถูกวิธีมันก็ไม่หมดบาปกรรมทั้งหลาย บางคนได้ทำบาปมาแล้วระลึกไม่ได้เลย ปฏิเสธไปหมดเราไม่ได้ทำบาป อย่างนี้ แล้วก็เมินเฉยเสีย ไม่เอาใจ จดจ่อไม่คิดอธิษฐานใจว่าจะละละเว้นไม่ทำมันอีกต่อไป ไม่คิดไม่อธิษฐานใจอย่างนี้แล้ว นั่นแหละบาปมันก็ติดสอยห้อยตาม เรื่อยไปมันได้โอกาสเวลาไหนมันก็ให้ผลเป็นทุกเวลานั้น ท่านอุปมาไว้เหมือนอย่างสุนัขไล่เนื้อ เมื่อไปทันเอากลางวันมันก็กัดกลางวันนั้น เมื่อมันไปทันเอาเวลาพบค่ำมันก็กัดเอาเวลาพบค่ำมันทันเอาเวลากลางคืนมันก็กัดเอาเวลากลางคืน นี่ฉันใด กรรมเวรที่บุคคลกระทำแล้วนั้น มันติดสอยห้อยตามไป บางทีมันก็ให้ผลเวลายังหนุ่มแน่นก็มี บางทีมันหยุดไปอยู่ไปถึงวัยกลางคน มันจึงมีช่องทางให้ผลเป็นทุกข์ได้ก็มี บางทีมันก็ให้ ให้ผลเอาตอนชราภาพตอนแก่เฒ่าชรา คนบางคนน่ะ เวลาเฒ่าแก่ชรามามากแล้ว ลูกหลานก็ทอดทิ้ง ตนเองก็ทำการทำงานไม่ได้ ถ้าเขาเลี้ยงดูก็เลี้ยงไปเพียงแต่ขอไปที จะให้อิ่มหนำสำราญไม่ค่อยมี พ่อแม่เช่นนั้นก็ได้รับความทุกข์ยากลำบาก เรื่อยไปจนกลัวจะตาย นี่แหละอย่าไปโทษลูกหลาน โทษตัวเองดีกว่า ว่าตนเองแต่ชาติก่อนโน้นน่ะ ไม่สงเคราะห์สงหาลูกหลานเท่าที่ควร ปล่อยให้เขาตกทุกข์ได้ยากลำบาก อย่างนี้ เขาก็เมินเฉยต่อมารดาบิดา เพราะเห็นว่ามารดาบิดาไม่เมตตากรุณาไม่ดูแล อย่างนี้ นั่นแหละกรรมนั่นแหละติดสอยห้อยตามมา เมื่อมามาเกิดในชาติปัจจุบัน กรรมนั้นมันตามให้ผล ก็ดลบันดาลให้ลูกหลานญาติมิตรเบื่อหน่าย ไม่ค่อยจะเหลียวแล เราก็คงเคยเห็นกันมาอยู่ดาดดื่น ดังนั้นน่ะเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว สำหรับผู้ครองเรือน ก็ต้องมีสติมีปัญญามีความขยันขันแข็ง ขวนขวายหาทรัพย์สินเงินทองเข้าของ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อ เลี้ยงดูปูเสือลูก เต้าที่เกิดมากับตน นอกจากนั้นนะก็เลี้ยง สงเคราะห์ญาติมิตรพี่น้อง ที่เกิดร่วมวงร่วมตระกูลเดียวกัน หากเห็นว่าใครตกทุกข์ได้ยาก เราก็คิดช่วยเหลือ ไม่หวังผลตอบแทนอะไร อืมอย่างนี้แหละ ผู้ที่มีจิตใจเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาอย่างนี้นะ แม้จะไปเกิดไปในภพใดชาติใด ก็มีบริษัทปริวารจงรักภักดี รักใคร่นับถือมาก ลูกหลานก็ยิ่งเคารพนับถือพ่อแม่มาก ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พ่อแม่ทำ มาแต่ชาติก่อนนั่นเอง มันสมกับคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าใครทำกรรมอันใดย่อมได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น นี่นะให้คิดดูให้ดี มันก็ถูกต้องทีเดียวแล้ว ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ขอให้พากัน ตั้งอกตั้งใจ พิจารณาให้รู้ให้เห็นตามที่แนะนำ สั่งสอนมานี้ ให้รู้ให้เข้าใจแนวทางปฏิบัติ แล้วก็ลงมือฝึกกายวาจาใจของตนนี่ ให้เป็นไปตาม ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังที่นำมาแสดงให้ฟังนี้ โดยสรุปใจความแล้วก็ว่า ทุกคน ต้องมานึกถึงชีวิตอันนี้ ว่ามันมีน้อยนิดเดียว อยู่ไปไม่ได้นานเลย หมดบุญหมดวาสนาที่ตนทำมาแต่ก่อนแล้ว อยู่ไม่ได้ต้องแตกดับทำลาย จากโลกนี้ ส่วนร่างกายนี่ถูกไฟเผา ก็เหลือแต่เถ้ากับกระดูก เท่านั้น ไม่มีอย่างอื่น ส่วนดวงจิตนี่ ทำกรรมอันใดไว้กรรมอันนั้นก็นำพาไป เกิดในภพน้อยภพใหญ่ เสวยถ้าทำบาปมากก็เสวยทุกข์มาก ถ้าทำบุญมากก็ได้เสวย สุขมาก เมื่อหมดสุขแล้วก็ได้เสวยทุกข์เพราะบาปที่ตนทำ ให้เข้าใจอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว ก็จะ หาทางเว้นจากการสร้างบาป สร้างอกุศลต่างๆมีปาณาติบาตเป็นต้นมีสุราเมรัยเป็นที่สุดก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้ว ก็จะเว้นจากบาปกรรมทั้งหลายเหล่านี้ จะไม่ทำ เพราะตนเบื่อทุกข์ไม่ต้องการทุกข์ ถ้ายังจะต้องเกิดอีกอยู่ เกิดไปชาติใดภพใดก็ขอให้มีความสุข ความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ขอให้มีอายุยั่งยืนนาน นี่ ผลสุดท้าย ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ทำนี้ ก็ขอให้ตนได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน อันเป็นจุดหมายปลายทางแห่งชาวพุทธทั้งหลาย ก็พึ่งพากันดำริในใจอย่างนี้ เนี่ยโอวาทที่แนะนำมาในวันนี้ ก็มีความประสงค์ที่จะให้ ผู้ฟังทั้งหลายนั่นนะ ฝึกจิตใจดวงเดียวนี่แหละ ให้มันเชื่อมั่นในบุญในคุณ เอาเป็นที่พึ่งของตนไว้ เอาเป็นที่พึ่งของจิตใจ ส่วนร่างกายนี่เราพิจารณาทุกวันทุกวัน เราก็รู้ไม่ได้เลยว่ามันจะแตกจะดับทำลายไปเมื่อไร ไม่มีใครมาบอกล่วงหน้าเลย อ่าเป็นอย่างนั้น ดังนั้น จึงต้องเตือนตนเสมอเสมอ เมื่อผู้ใดละบาปได้ ตั้งหน้าสั่งสมบุญกุศล ให้เต็มความสามารถของตนตนแล้วอย่างนี้ ก็นับว่าไม่เสียที ที่ได้เกิดมาเป็นคน แล้วก็ได้มานับถือพระพุทธศาสนา ได้ปฏิบัติตามพุทธโอวาทศาสนา ให้เต็มความสามารถ ของตนของตน อย่างนี้ก็จะต้องได้รับผล คือความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังแสดงมา